มาพบกับช่องMoYo Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปวัดกันนั่นเอง ประมาณ 5 กิโลเราจะบอกได้ไหมคะ
ไม่ถึง5 กิโล
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราไปกันเลย เราจะออกเดินทางกันนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องพาไปสำรวจ ในรถก่อน
งับลงไปดีงับลงไปงับลงไป
รถลังกระบะรถก่อน ว่าแบบมีอะไรนะตามมาเลย นี่นะคะก็จะเป็น เครื่องชุดสังฆทานของเรากันนั่นเองนะคะ ขึ้นไปดูได้เลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็จะมี หมอนน้ำแล้วก็ พวกเครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็ข้าวปลาอาหารขนมนมเนยแล้วก็ดอกไม้อะไรก็ว่าไปนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มออกเดินทางกันเลย
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคน โอ้
ตอนถึงวัดแล้วนะคะ
ถึงวัดแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูในโบสถ์กันนะ
โบสถ์
นี้เราก็มาอยู่ในโบสถ์แล้วนะทุกคน ก็พระก็ยังไม่มาฉันเลยสักทีเลยนะ ก็รอ รอจนกว่าพระจะมาฉันนะคะ ตอนนี้ก็ จะพาทุกคนออกไปเดินเล่นก่อนนะ พาทุกคนออกไปเดินเล่นก่อนค่ะ เดินออกไปดูวิวข้างนอกนะคะ อาจจะถือกล้องไม่ดูดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้พระก็ฉันเสร็จแล้วนะทุกคน แต่ยัง ทุกคนยังไม่ทานข้าว น่าเราอาจจะกลับก่อนก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บรรยากาศรอบๆก็ดูน่ากลัวมากๆ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะตัดตอนที่เราไปกินข้าว หรือว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายเลยก็ได้